สวัสดีค่ะ ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ จากเมื่อเช้าที่ไปหาหน่อไม้มาเนาะหาหน่อไม้มา สายๆหน่อยค่ะ ไม่สายละเที่ยงละ ก็จะได้เวลาต้มหน่อไม้ค่ะ ต้มหน่อไม้นะคะ เดี๋ยวให้ดูหน่อไม้ <laughs> นี่ค่ะหน่อไม้ เตาซื้อเตาใหม่แล้วเพื่อที่จะมาต้มหน่อไม้ ต้มแล้วก็เก็บเอาไว้ใส่ตู้เย็นไว้กินได้เป็นเดือนค่ะ รอบที่แล้วก็ทำแบบนี้ค่ะ กินได้เป็นเดือนเลยจ้ะ นะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะทำ หน่อไม้ต้มกันเลยจ้ะ ก็ว่าจะทำห่อหมกด้วยเนาะ แกะหน่อไม้จ้ะ ตรงนี้ก็เหมือนเป็นชุมชนเล็กๆเลยเนาะ เหมือนเป็นเขตอุตสาหกรรมยังไงอย่างเงี้ยนะ <laughs> หมู่บ้านโอ้ย แม่ต้อยผ่านมาบอกว่าแบบนี้เขาไม่กินเขาเอาไว้ทำหน่อไม้ส้มเฮ้ยหน่อไม้ส้มเขาก็กินนะ <laughs> แต่บ้านเรากินค่ะ บ้านเรามันไม่ได้มีหน่อไม้ไร่อย่างนี้เนาะ บ้านเราก็มีแต่หน่ออย่างนี้ค่ะอวบๆอันๆแต่ไม่ใหญ่ขนาดนี้ ว่าแล้วทำไมพัดลมไม่เย็นนะมันเงยหน้าไปโนนพัดลม เดี๋ยวค่อยเหลาทีเดียวเนาะ ปอกก่อนแล้วค่อยเหลาทีเดียว หากินแบบบ้านๆนะ ไม่อดตายเด้อแถวนี้ป่าเขาแบบ อุดมสมบูรณ์มาก เมื่อเช้าก็เจอยูเฮ็ดดอกนึงค่ะแต่บ่เอาจ้ะ ไม่รู้จะมาทำอะไร ดอกเดียว สมัยเป็นเด็กน้อยเนาะมีงัวเนาะ มีวัวนะคะ ปอกเต็ดเปลือกหน่อไม้ค่ะเปลือกหน่อไม้ก็จะไปให้วัว เนาะ แต่ตอนนี้ที่บ้านไม่เลี้ยงวัวแล้ว เนี่ย หน่อ ชอบเล่นกันเนี่ย นี่ค่ะ ปอกใกล้เสร็จแล้วค่ะ ได้เยอะเหมือนกันนะ หนึ่งกะละมัง ไม่รู้หม้อต้มจะพอหรือเปล่า ขอเสนอค่ะ หน่อนางดินจ้ะ นี่นี่จ้ะ นางดินนี่เลยเนาะ โผล่มานิดนึง <laughs> หามานานค่ะหน่อนี้ หน่อสองหน่อสุดท้าย จะเสร็จแล้ว ตอนนี้เราปอกหน่อไม้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ล้างน้ำค่ะ ล้างน้ำ แล้วก็เหลาตรงนี้มันออกเนาะ เหลาตรงนี้มันออก แล้วก็กลาดกลาดให้มันเป็นชิ้นๆนะคะ มันจะได้จืดเร็วๆจ้ะ เราทำแบบนี้แล้วก็ต้มค่ะ เก็บไว้เป็นเดือนค่ะ ใส่ตู้เย็น หิวเมื่อไรฉันก็ออกมากินน้ำพริกกะปิ โอ้ สุดยอดจ้ะ สุดยอด ใครไม่กินเรากินค่ะ เราชอบ น้องว่าเนาะ บ้านเรามันไม่มีหน่อไม้ไร่ บ้านเราก็กินหน่อแบบนี้เนาะ เต็มหม้อเลยค่ะ น่าจะต้องต้มสักสองรอบนะคะ เดี๋ยวรอบแรกก่อไฟก่อนค่ะ ก่อไฟก่อน มาจ้ะ ก่อไฟค่ะ ก่อไฟ กว่าจะได้กินแต่ละอย่างเด้อพี่น้อง อ๋อ ลมอย่างแรงอ่ะ ได้ยินเสียงลมไหม โอ้ อึ้งๆเลย ลมแรงมาก มันจะได้กินไหมเนี่ย จ้ะก่อไฟก่อไฟก่อนนะคะ ก่อไฟติดแล้วค่ะพี่น้อง ต้มค่ะต้ม นี่ค่ะ ใส่ใบยานางไว้ด้านบนเนาะแล้วก็ใส่เกลือนะคะ แล้วก็ต้มแบบบ้านเราอะเนาะ ส่วนหน่อไม้ที่เหลือนะคะเราก็จะมาฝานเป็นชิ้นเล็ก ๆ เพื่อที่จะไว้ทำห่อหมกเนาะแล้วก็ไปต้มนะคะชิ้นเล็กๆ
มันจะได้สุกง่ายๆอะไรต่อใหญ่เลยเรียกว่าจะต้มก่อนเนาะแต่มันไม่หมดค่ะเต็มหม้อเลยจ้ะฝานรอจ้ะข้างหน้าก็ไม่มีอะไรถ่ายด้วย
ทำเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ขอจบก่อนนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องใหม่พี่อ๋อรัชนีก็กดให้ด้วยนะคะ ส่วนช่องเก่าก็เข้าไปดูคลิปได้เหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้เรายังเข้าช่องเก่าไม่ได้เหมือนเดิมค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ